ข่าว ข้าวนาลานกราบ สัปดาห์นี้ค่ะ เป็นสถานการณ์ความคืบหน้าที่บริเวณนาลานกราบ โดยมีท่านสิกขมาศเป็นหญิง Asoke ตระกูล ดูแลฐานนาแห่งนี้ค่ะ ซึ่งอยู่ในช่วงที่ข้าวกำลังออกรวง ออกช่อ ซึ่งมองดูแล้วสวยงาม เขียวไปทั่วท้องทุ่งนาค่ะ
ลานกาบค่ะค่ะ ต้องทำให้เขาสวยให้เขางามเราจะได้ความสุข การจะให้ได้ผลผลิตดีเนี่ยเพื่อที่จะ ดึงดูดให้คนอื่นเนี่ยเขาทำตาม แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเนี่ยอยู่ในความของการตอบแทนบุญคุณของศาสนา แล้วก็พ่อท่านพาทำแบบนี้เราอยู่ในฐานะที่พอเป็นไปได้ แล้วก็ทำ หัวท้ายสมบูรณ์ทุกอย่าง อยากพา พวกเรามาดูข้าว มันก็ข้าวก็เริ่มเริ่มเริ่มเป็นลูกหวายแล้วค่ะ เป็นน้ำนมแล้วเป็นลูกหวายแล้วเนี่ยค่ะ ก็คิดว่าสักประมาณ หลังกลางเดือนกันยาแล้วนะคงจะได้เกี่ยว ถ้าเราเกี่ยวด้วยมือนะคะ ข้าวมันแปดแปลง ข้าวดอกาฬสินธุ์ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ อ่อนกินอร่อย ทั้งหมดนี่ข้าวดอนี่ประมาณ เจ็ดไร่เริ่มออกรวงค่อยๆทยอยกันออกรวง ถ้าน้ำไม่ท่วมนะคะ กะว่าหลังสิบห้ากันยาเนี่ยแหละค่ะคงจะได้เกี่ยวสามอาทิตย์ที่ให้หลังนะคือมันยังมีหลายส่วนฮะอย่างอย่างส่วนนี้เงี้ยฮะอย่างส่วนเนี้ย อันนี้ก็ยังไม่ออกค่ะที่เกี่ยวเอาไปเกือบตุลานะฮะแปลงด้านนี้เป็นแปลงแรก แปลงนี้เป็นข้าวหยอดข้าวหยอดฝนตกได้สองครั้งก็หยอด กำลังของข้าวหยอด เราเราหยอดแบบเป็นเป็นหลุมใช่ตักหลุมเอาแล้วก็หยอด ข้าวนี่เป็นข้าวที่อันนี้มันเป็นพันธุ์ของเรานะคะ ชาวบ้านที่ไปเอาของของชาวบ้านมา ใช่อ่ะพันธุ์พันธุ์ที่คนบ้านกุดละงุมเขากินกัน บ้านไม่ได้กินเราก็ไม่ได้กิน คิดไว้แบบนั้นเลยค่ะ ข้าวพื้นถิ่นแล้วแต่เราทำสองสองอย่างนะคะ พันธุ์นี้พันธุ์นี้นี่เป็นข้าวหยอดเนี่ยกำลังจะดีกว่าข้าวดำมันเหมือนพลังให้พลังค่ะ พลังมันจะแข็งแรงกว่า แล้วเม็ดจะเต่งกว่า แล้วก็รวงจะใหญ่กว่า